ไอ้สมกเมื่อกี้มันล็อกซีนสมกกี้มันล็อกซีน
โอ้ยเลือดหมดตัวแล้วมั้ง
กลับมากลับมา เสียงหวอดังมากเสียงหวอดังมากตามเสียงหวอเลยตามเสียงหวอเลย
หาเอาอ่างไม่เจอพี่แป๊บนึง
จะตกน้ำแล้วก็จะตกน้ำแล้ว ยังอยู่ให้อยู่อยู่ให้อยู่อยู่ให้อยู่
เฮ้ยพี่ไม่ได้ตั้ง prediction ไม่ทันอ่ะไปรอบหน้านะพี่นะ <laughs> ทำไม่เป็น
ใส่ขอบคือ
ไม่ได้ stream นานลืมไปแล้ว
โอ้ยโดนบล็อก
แล้วดันไปแล้ว
เย้
ดันไปอยู่
อ้าวเย้
กูตกกู
ตกตก
ตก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  เออกูตก
กี่คันวะเนี่ยกี่คันวะเนี่ยพี่ เอาไม่ได้เคสสุดท้ายเหรอทำไมเยอะขนาดนี้
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วกูไม่ได้ตี
ไงคือ
เกี่ยวข้องรบกวนออกจากพื้นที่ครับ
ล็อกยังครับล็อกยัง
แล้วล็อกติดไหมนี่
จากพื้นที่ยิงแล้วนะ
โอ้ย
ออก5 วิครับ
น้ำพาน้ำพาน้ำพา
4
ไอ้สมกเมื่อกี้มันล็อกซีนสมกกี้มันล็อกซีน
โอ้ยเลือดหมดตัวแล้วมั้ง
ติดไหมติดไหม
ไม่ติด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 เห็นท่าแล้วไม่ติด
พี่ไปรอไอ้เจมส์ทำไมวะ ไอ้จ้ายิงดิ
ตำรวจมาทางซ้อนอ
เดี๋ยวดิเลิกยิงก่อน
จะโดนศพ
ใครอ่ะพี่ศักดิ์คือศพเหรอ
ก่อนแป๊บนึง ดูไม่ออกเลยเนี่ย
โอ้ยจุกเก่งจัด
ดึงศพเลยได้ไหมเนี่ย
อุ้ย
ไอ้สมองไป
เขา
ติดแล้วติดแล้ว
พอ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 
ออกจากพื้น ยิงดิ
เฮ้ยประทับใจว่ะพี่ครั้งหน้าขอตัวคนนี้อุ้มอีกดี
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วนี่ติดชัวร์ติดชัวร์ติดชัวร์
ก็มึงหลงกูจะรู้ไหม
น้ำพาน้ำพา
อันนี้ติดแล้ว
ไปดึงไปดึงไป
คือท่าน
อุ้ม
ไปก่อนเดี๋ยวโดน
โอเคนะ
ถ้าอันนี้เป็นแบบเคสแบบหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วตำรวจยิงกันเอง ไม่ได้แบบ
พระเอกมาแล้ว
มันทำไม
อุ้มศพเลยลูก